ขึ้นเร็วดิไอ้ไม้มึงขึ้นบันไดดีโหล เอาละครับสวัสดีครับผม PESAM GAMER อยู่ผมในเกม FEARS to FATHOM เกมสยองขวัญ นะ <coughs> แค่ Poppy Playtime ก็จะไม่ไหวแล้ว เกมนี้ mod โดยมาม่าทอดนะตอนที่1โดยเฉพาะตอนที่1นะครับเดี๋ยว ว่าไงเดี๋ยวผม เป็นอีกทีโอเคไปเริ่มเลย ตอนที่1อยู่บ้านลำพัง ใช้เวลาเล่นประมาณ20นาทีจบนะครับ ไปเราไปดูกันดีกว่า อยู่บ้านลำพัง12กรกฎาคม ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้เขียนเรื่องนี้ลง Reddit เพื่อโดนหาว่าเป็นเรื่องแต่งนะ ผมรู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มเล่าจากตรงไหนดี ต้องขออภัยด้วยหากผมเล่าได้ไม่เก่ง มันเป็นเรื่องเล่าจากเด็กคนหนึ่งครับแน่นอนอย่างนี้ ผมว่า ผมเริ่มเล่าเลยดีกว่า มันเป็นช่วงเวลากลางหน้าร้อน พ่อแม่ผมเดินทางไปต่างทำธุระช่วงสุดสัปดาห์ แปลว่าผมต้องอยู่คนเดียวตลอดสุดสัปดาห์นั่น อีกอย่างผมต้องเล่าด้วยช่วงนั้นเวลานอนผมเละเทะมากเลย ผมจะหลับหรือตื่นตอนไหนก็ได้ของวันเพราะแม่ไม่อยู่นะ ถึงแม้จะตั้งใจแล้วว่าจะแก้ไขเวลานอนนะ ก็นอนให้มันเป็นเวลาหน่อย จะได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมีเรื่องนี้ขึ้นมา โอ๊ย โอ้นาฬิกาดังจัด 2 ทุ่มเหรอ ผมตื่นขึ้นมาเวลา 2 ทุ่มหลังงีบหลับไปตอนเย็น สเปซลุกขึ้นนะ โอเค โอ้โหเสียงอื้อจัด มีทำอะไรได้บ้างเนี่ย เปิดไฟไฟเปิดอยู่แล้วนะ นี่อะไรโอ้โอ้ปิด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 เถอะปิดดีกว่า ปิดดีกว่า โอเค โอ้โหหลอนน่ะ แค่แมปก็หลอนเอ้ยอันนี้ก็ทำได้วะ ลุกขึ้น โอ้ในคืนนั้นมีการบ้านที่ต้องทำแต่ผมหิวเกินกว่าจะทำได้ เราต้องไปหาอะไรกินก่อนเหรอ โอเค เนี่ยอันนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ อุ๊ย แม่ส่งข้อความมาเดี๋ยวนะพ่อแม่จะกลับมาตอนไหนนะครับ พ่อจะแม่กลับไปวันจันทร์นะลูก เมื่อวานแม่เพิ่งบอกไปไม่ใช่เหรอ ใช่ ใช่ครับแม่ อย่าลืมนอนให้ตรงเวลาด้วยลูก หวังว่าแม่จะซื้อ Xbox มาตามสัญญานะแม่หมายถึงถ้ามันได้ส่วนลดอะ แม่ครับผมชวนเมสันกับจอร์จมาค้างได้ไหมมาทำธุระมาทำการบ้านกันนะครับ ได้เลยมีอะไรก็โทรหาแม่นะ ก่อนเปิดประตูเช็คว่าเป็นเพื่อนจริงๆหรือเปล่าลองมองลอดม่านเอานะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก ได้ครับแม่ พ่อแม่อาจกลับไปเย็นวันอาทิตย์เลยนะ ทำไมไม่ต้องระแวงขนาดนั้นด้วยผม14แล้วนะแม่14ครั้ง ผมว่าจะไปงีบหน่อยดีกว่า น่าจะสั่งพิซซ่ามากินด้วย ไม่ต้องสั่งหรอกเมื่อเช้าแม่ทำลาซานญ่าไว้แล้วไปดูในตู้เย็นนะ อ๋อเราชวนเพื่อนด้วยนะครับมาอ่านแชท เรากับเมสันนะ โย่ พรุ่งนี้นายไปหาเจสสิก้าไหม เจสสิก้า ไปดิเหมือนจอร์จจะมาด้วยแล้วนายล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมอ่ะ เมื่อวานไม่ได้เจอเธอเหรอ เธอไม่ได้มาด้วยซ้ำเหมือนฉันไม่สำคัญกับเธออะ แล้วนายสำคัญอยู่แล้วอ่ะ เว้นแต่นายจะคูณตัวเองด้วยความเร็วแสงและยกกำลังสองอันนั้นก็ไม่ไหวมั้ง วัดมาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันก็ว่างั้น เคมีเสร็จยังอ่ะ จริงด้วยลืมไปเลยสงสัยต้องทำคืนนี้แล้ว ฮ่าฮ่าเหมือนกัน คืนนี้พ่อกับฉันไม่อยู่มาบ้านไหมมาเล่นมาริโอคาร์ดกัน น่าสนได้บอกอีกทีนะโอเค เดี๋ยวไปชวนจอร์จด้วย ไม่รับปากนะเพื่อนเหมือนจะมีนัดกันกับแนท โอเคเพื่อนขอให้มาแล้วกันทำไมมันหลอนจังวะขนลุกไปหมดเลย โอ้ my god อันนี้ห้องใครอะ เฮ้ยห้องใครวะ เฮ้ยเปิดไม่ได้เฮ้ยเสียงหมาเห่า ตอนนี้เวลา สองทุ่มสาม นาทีนะครับ โอ้โหทำไมมันอื้ออึงจังอะ เข้าห้องแม่มาแล้วขนลุกนะครับมันเหมือนจะมีอะไร แปลกๆโอเคเรามา ฮึบเฮ้ยไม่มีให้ย่อด้วยอ่ะอ๋อ มองลอดผ้าม่านเอา โอเค หุ้ย มีคนโทรนั่งด้วยว่ะ ชิบหายละ เดี๋ยวเราเดินสำรวจบ้านก่อนเราเจอตู้เย็นแล้วนะ อ๋อนี่น่าจะเป็นหลังบ้านโอเค ชั้น2เราสัญญาไว้ในตู้เย็นใช่ไหมแม่ โอ้ของกินเยอะจัดอันไหนอ่ะ อ๋ออันนี้เหรอ มีน้ำด้วย แล้วก็ทำไงอ่ะ ทำไมวะ อุ๊ย มันน่ากลัวจังอ่ะขนลุกเรื่อยๆเลย โอเค โอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะ เสียงดังจัด อย่าดูครึ่งจอนะผมขอร้องแต่ตอนนี้ผมสั่นไปหมด ขนลุกไปหมดเลย โอเคเสร็จยัง กำลังอุ่นอาหารอยู่โอ้ติ้งแล้ว อาหารถูกอุ่นแล้ว แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ตอนกินผมชอบดูทีวีด้วย ชิบหายละ ไม่มีใครมาใช่ไหมเนี่ยทำไมมันให้ย่อดูได้ตลอดเลยวะ แต่ไฟก็เปิดทำไมบ้านยังมืดอยู่เลยวะ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ครับทีวี ก่อนไปขอส่อง อีกสักที ไม่มีใครใช่ไหมไม่มีไม่มีไม่มี ทำไมอ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้เปิดไม่ได้โอ้นี่ไง โอ้โอเคโอเคมันเปิดอะไรเสียงดังตึ้งตกใจหมด นั่งละ โอ้ แล้วไงอ่ะ กินนี่ โอเค กินไปเรื่อย What the ชิบหาย ใครขึ้นไปข้างบนวะ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้ ขนลุกไปหมด อุ้ย อ๋อเอาเสียงหนังเสียงหนังเสียงหนัง อุ้ย ตอน อ๋อไม่ใช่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 ปิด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  เริ่มง่วงแล้วใช่ไหมไอ้นาย แล้วใครมันมา เฮ้ยโอ้ยเมสันเข้ามา เมสัน คงต้องยกเลิกแล้วเพื่อนพอดีมีธุระด่วนแต่พรุ่งนี้นายต้องไปหาเจสสิก้านะ ก็รู้ว่าต้องไปแต่จะรอดคืนนี้ไหมอู้ชิบหายแล้วประตูหลังบ้านเปิดอีก เฮ้ยอ๋อประตูนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม แล้วใครมาเปิดประตูหลังบ้านอ่ะ เฮ้ย ชิบหาย ขนลุกไปหมดแล้ว เราต้องขึ้นไปเหรอ โอ้โห โอเค อะไรอ๋อกดซีย่อเพื่อดูคนหน้าบ้านใช่ไหมตอนมีคนขึ้นมาบนบ้านแล้วว่าเราจะไปไหนดีอ่ะ อย่านะขนลุกไปหมดแล้วนะขนลุกไปหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับอุ๊ย โทษทีไหมไว้เจอกันพรุ่งนี้ เมสัน อย่าลืมทำเคมีแล้วไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวทำเคมีเสร็จเดี๋ยวจะไปนอนละ มันอยู่ในไหนอะอยู่ในห้องแม่ปะวะห้องเราไม่ได้อยู่ โอเค ใครอยู่ในห้องแม่ มีไหม มีคนอยู่ในห้องแม่ไหม อุ้ยก็มีรถผ่านปกตินะครับเหมือนจะยังไม่มืดนะแต่ทำไมบรรยากาศในเกมมันดูมืดจังเลยอะ โอเคเราค่อยๆไปกัน โอ้โหเสียงหลอนจัด เฮ้ย โอเคปิดประตูก่อน ระแวง เราต้องทำอะไรอะ ง่วงแล้วอ่ะไปนอนเหรอ โอเค ต้องทำการบ้านก่อนจะเข้านอนอีก ปิดผ้าม่าน ทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ my god นั่งเนี่ยที่นั่งตอนแรกอะนะ แล้วทำไงอะอ๋อนี่การบ้าน โอเค เวลาเที่ยงคืน38 นาที ผมทำการบ้านของวันนี้เสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมงได้ โอ้ลุกขึ้น อ๋อเสร็จแล้ว เราก็จะไปนอนใช่ไหม แม่ส่งข้อความมาว่ะ อย่านอนดึกกันนะลูก อย่าให้คุณพอลล่ามาฟ้องแม่อีกล่ะ คุณพอลล่าไหนยีข้างบ้านเหรอ นอนดึกแล้วจะทำไมแม่ เราขอนอนก่อน เป็นไง เวลา 01:16 น.หิวน้ำทำไมอ่ะไอ้หนู โอ้โหไม่ก็ 01:16 น.แล้วเมื่อกี้แล้วใครขึ้นบ้านเรามาเนี่ย อุ๊ยเสียงนาฬิกาดังมาก เสียงนาฬิกาดังมากนะครับโอเค เราค่อยๆไปกัน โอ้โหหลอนจัด ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ปิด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 เราจะเดินไปไหนดี ไปห้องแม่ก่อนเหรอ เกมมันมืดจัดเลยนะ โอเค ไม่ไปไม่ไปไม่ไปห้องแม่ไม่ไปห้องแม่ อย่านะไม่มีใครมาใช่ไหมเนี่ย หิวน้ำเว้ย แค่หิวน้ำไม่เฉย อย่ามายุ่งกันนะ ร้อนแต่ใครเดินเข้าบ้านมาแล้ว อย่าแล้วกินน้ำยังไงอะ โอ้โหมีอ้าด้วย แล้วไงต่อ เก็บอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ อย่า แค่กินน้ำ แล้วไงต่อ เฮ้ยชิบหายอ๋อม่านเปิดเองมันต้องอยู่ใกล้ม่านนะถึงจะเปิดเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ไม่ใช่นึกว่าแต่ประตูเปิด ประตูหลังบ้านก็เปิดไปแล้วนะ โอเค โอ้ย บรรยากาศเงียบมาก ค่อยขึ้นไป เราค่อยขึ้นไป เรากินน้ำแล้ว อ๋อคลิกขวาในการกินน้ำนะ โอเค ทิ้งเลย ไม่ทิ้ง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 เอามามามา อุ้ยชิบหาย ใครมา ผมไม่ได้หูฝาดใช่ไหมใครเคาะประตูวะ ไม่รู้แหละเข้าห้องก่อนห้องคือ safe zone เว้ยปิดประตูก่อน โอ้โอ้ใจไป ไกลๆ แม่แนบรูปภาพมา ใช่ลูกไหม ไม่ใครอยู่หน้าประตู ชิบหายอุ้ยโอ้เราซุกใต้เตียง โอ้เราซ่อนก่อน มีคนมาเหรอ ไม่ใช่แม่มันไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมแม่ ส่งไม่ได้นี่หว่า พิมพ์ได้อย่างเดียว โอ้โห โอเค ไม่เราไงดีอะ ใครมาหน้าบ้านวะ อ๋อป้าข้างบ้านเหรอ ไปเราจะสู้เว้ย แม่นั่นไม่ใช่ผมแม่ โอเค เรามาสองคนห้องแม่ได้นะ ใช่ไหม โอ้ส่งไม่ได้อีกอุ้ยอุ้ย อุ้ย ส่งไม่ได้ ชิบหาย เอาอ๋อประตูดันอีก โอเคเกมมันมืดมาก ขอย่องแล้วกันค่อยๆไปนะ อย่าอุ้ยแม่ส่งข้อความเลยมาอ่านก่อน พอล่าส่งให้แม่เธอบอกว่าเขากำลังแอบมองผ่านหน้าต่างอยู่แม่กำลังโทรแจ้งตำรวจให้ลูกไปล็อกประตูหน้าบ้านแล้วรีบไปซ่อนตัวตัวเองอย่าเปิดประตูไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามได้ครับแม่ อุ้ยชิบหายละกูเปิดประตูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยกูตาย กูมาล็อกประตูไม่ใช่เหรอ ไอ้เชี่ย กูเปิดประตูทำไมเนี่ย ชิบหายละอุ้ย ชิบหายละอุ้ย เขามองมาที่ผม ชิบหายละ อย่า หัวใจเต้นแรงมากขึ้นเร็วดิไอ้ไม้มันขึ้นบันไดดีโหล โอเค ยึบ อย่า มาทำผม อย่ามาทำผม โอ้ย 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 ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อนไม่รู้ไม่รู้แม่ ผมต้องทำยังไงเนี่ย ผมต้องทำไง แม่ ผมทำไงนี่แม่ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตี 1:16 อยู่ อุ้ย แม่มันก็จะบังหน้าต่างมาแล้วแม่ แม่ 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 อุ้ยกดกิ่ง กดไม่ได้ส่งก็ไม่ได้ด้วย อย่าทำอะไรกูขอร้องแหละ เราอยู่ในห้องตามแม่นะ โอเค โอ้โหกดกิ่งไม่พักเลยวะ โอเค กดกิ่งไม่พักเลยวะ เราจะเดินไปดูไหมอะเราคิดอุ้ย คุณพอลล่าอยู่หน้าประตู อุ้ย ทำไมอะ คุณได้ยินเสียงไหมคุณไล่หน้าประตูแม่ขอโทษนะลูกรักทุกอย่างจะโอเค เขาคือใคร โอ้ชิบหายใครอะคุณพอลล่าเหรอ อุ้ย ชิบหายตัวขึ้นมาข้างบนนี่หว่ามันอยู่ในห้องแม่ เราไม่ได้ไปเช็คเลย ไม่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  ไม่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  ตอนมันขึ้นมาเราไม่ได้เข้ามาเช็คเลย ว่าเราเข้าวะ ซ่อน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  อย่ามายุ่งกับอย่ามาอยู่กับกุ้ง อย่ามายุ่งได้ไหม ไม่เอาเว้ย คือ ทำไมอะเราอยู่ไม่สุขอะ ขอกินน้ำอุ้ยอันนี้กดกิ่งไม่เลิกเลยว่ะ แม่ ชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ยตำรวจมา ตำรวจมา เฮ้ยไอ้นั่น โอ้ แล้วไอ้นี่ล่ะ ไปแล้วเหรอ โอ้ my god ตำรวจมาเหรอ เอ้า แล้วตำรวจไปไหนแล้วอ่ะ โอ้นี่ไง รอดแล้วเหรอ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย กลับมามองแต่เขาหายไปแล้ว ใครมา โอ้ตำรวจมาแล้ว โอ้ my god โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ PESAM GAMER ด้วย ถ้ามีผิดพลาดประการใดหรือว่าแนะนำเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม โอเค ก็สำหรับ Fears to Fathom ตอนอยู่บ้านลำพัง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ